คลิป spoil ตัวละครตัวใหม่เพิ่งปล่อยออกไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับณตอนนี้เจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกก็ได้ทำการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ทดลองมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งการอัปเดตอัปเกรดของเขาทั้งหมดยังมีรายละเอียด skill ออกมาให้เราได้รับชมด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียด skill ของเขานะตรงนั้นผมขอ spoil ไว้อย่างเนิ่นๆเลยว่ามันมาแก้ทางเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ร่างเก่าตัวนี้แบบล้วนๆ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าผิดหวังสุดๆตรงที่ว่าตัวละครของเขามันไม่ใช่ตัวละคร damage แบบจัดๆจ๋าๆเนื่องจากตัวละครของเขามันเป็นสาย support ภายในทีมของเรานั่นเองไหนๆจะเป็นตัวละครที่มาแทนที่เจ้าตัวกาโร่ระดับ UR ตัวนี้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้ทำ damage แบบจัดๆสักทีโอ้โหโคตรเสียดายและแถมการปั้นอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็วุ่นวายอยู่นิดนึงด้วยนะครับตรงที่ว่าเรานั้นจะต้องเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นแบบใหม่ๆสักทีหนึ่งนะอย่างเช่นพลังโจมตีบวกเลือดพลังเลือดบวกโจมตีนั่นเองเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทุกท่านพร้อมที่จะเข้าไปรับชมตัวละครตัวใหม่หน้ากากหวานระดับ UR บวกตัวนี้แล้วก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่กลับมาเจอกับพ่อหนุ่มหน้ามนอีกแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest หน้ากากหวาน UR บวกนั่นเองหลังจากที่ผมได้ทำการ spoil ตัวละครตัวใหม่หน้ากากหวานระดับ UR บวกไปในคลิปนี้ในวันนี้ณเวลานี้ในช่วงเวลาเดียวกันรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดก็ได้ทำการอัปเดตสู่เซิร์ฟเวอร์ทดลองให้เราเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าการมาของตัวละครตัวนี้ในครั้งนี้เป็นสาย support ที่ค่อนข้างดีมากๆเท่าที่ผมไปแปลมานะแต่ในอีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าผมน่าจะเสียดายแล้วก็เสียใจสุดๆตรงที่ว่าตัวละครของเขามันมาแทนที่เจ้าตัวกาโร่ระดับ UR แต่ดันไม่ใช่ตัวละคร damage ที่เป็น damage หมู่จัดๆเทียบเท่ากับเจ้าตัวกาโร่ระดับ UR นั่นเองหรือถ้าหากใครยังรักเจ้าตัวกาโร่ระดับ UR อยู่เราก็อาจจะยังได้เล่นคู่กับมันอยู่ดีนะครับเพราะ core ของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ UR นะตรงนี้มันเลือกใช้เป็นสายสีเหลืองหนึ่งสีแดงหนึ่งและก็สีม่วงสองนั่นเองเพราะฉะนั้นเราอาจก็จะได้เล่นตัวแดงซ้ำอีกหนึ่งตัวซึ่งโดยรวมหลักๆนะตอนนี้ meta ที่มาแรงจัดๆเนี่ยก็น่าจะเป็นสองตัวละครตัวนี้เลยนะครับที่เป็น damage แรงแบบแรงมากๆอย่างเช่นเจ้าตัวเจนอระดับ UR บวกตัวนี้คือ damage หมู่โคตรแรงและมันเป็นการโจมตีโดยตรงพิเศษด้วยส่วนโบรอระดับ UR บวกตัวนี้ก็โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวแรงเหมือนกันแล้วก็โจมตีเป็นแบบเจาะทะลุแต่พิเศษไปอีกคือในส่วนนี้เพื่อนๆท่านใดที่มีทุนทรัพย์นะครับไม่ควรพลาดอย่างแรงเลย UR บวกสามตัวตั้งแต่เริ่มต้นเกมเนี่ยโอ้โหควรคว้าไว้อย่างยิ่งยิ่งเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกมาแล้วเนี่ยก็ควรคว้าไว้ด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีตั๋วดำไม่เพียงพอนะครับเรามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันได้ ก่อนเลยนะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการแปลรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนั่นเองเมื่อเพื่อนๆรับชมจนหมดแล้วก็ค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งว่าจะเอาตัวละครตัวนี้ไปไว้ในทีมด้วยอีกหนึ่งตัวหรือไม่นะครับผมแล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นสาย support นะเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดีๆว่าจะจัดตัวนี้ดีหรือเปล่าเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ skill แรกเลยนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีปกติ combo ต่อเนื่องสองครั้งใส่เป้าหมายรายเดี่ยวสร้างความเสียหายไปเลยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามค่าพลังโจมตีต่อมาจะเป็นในเรื่องของ skill ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวนสองแต้มการโจมตี ultimate จะเป็นการ combo ต่อเนื่องสามครั้งใส่ตัวเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างความเสียหายแบบโดยตรงพิเศษไปเลยจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดตามค่าพลังโจมตีอีกทั้งยังมีการเพิกเฉยการหลบหลีกอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนในเรื่องของการลดความเสียหายที่ไม่ติด critical ในส่วนนี้ก็ลดลงเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันหรือว่าหลบหลีกอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันต่อมาตัวละครของเขาก็ยังจะโจมตีคล้ายๆกับเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกนั่นก็คือการโจมตีแบบเจาะทะลุโล่ไม่ย่อท้อแบบปกติและไม่ย่อท้อแบบพิเศษหรือว่าชำนาญการไม่ย่อท้ออีกทั้งหลังจากที่เราโจมตีไปเสร็จแล้วยังทำการฟื้นฟูเลือดแบบพิเศษให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราอีกนะครับผมจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนเนี้ยเราจะฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนภายในทีมทั้งหมดไปเลยโดยที่ไม่ได้แบบเจาะจงเป็นพิเศษนะว่าจะต้องเป็นตัวละครตัวไหนและก็การฟื้นฟูของเขามันคิดตามค่าเลือดดั้งเดิมสูงสุดของแต่ละบุคคลนะครับจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มไปเลยคือเอาเข้าจริงในส่วนนี้ skill ultimate ของเขามันอัปเดตมาอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามันรวมหลายๆตัวเข้าด้วยกันนะอย่างเช่นเจ้าตัวเกโรระดับ UR แล้วก็ยังมีการรวบรวมของเจ้าตัวโบรอระดับ UR บวกเข้าไปด้วยนะครับผมโอ้โหคือในส่วนนี้ได้ทั้งโจมตีปกติโจมตีแบบพิเศษโจมตีแบบไม่สนใจการหลบหลีกโจมตีแบบไม่สนใจการลด critical นะครับผมแล้วก็ยังมีการฟื้นฟูเพื่อนในทีมอีกโอ้โหมีการโจมตีทะลุชำนาญไม่ย่อท้อเข้าไปอีกเป็นอะไรที่ครบแบบครบจัดๆเลยนะแถมความเสียหายในการโจมตีเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เบาๆนะครับผมคิดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบเป้าหมายรายเดี่ยวนั่นเองต่อมาจะเป็น skill passive ติดตัวซึ่งในส่วนนี้มันแก้ทางเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ไปเลยนะครับผมเพราะว่าความสามารถของเขาทั้งหมดนะตรงนี้เมื่อเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกเข้าไปในเกมเขาจะได้รับอัตราการหลบหลีกแบบพิเศษทันทีจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังทำให้การลดค่าการกดขี่แบบพิเศษไปอีกนะครับผมก็คือไอการกดขี่แบบการโจมตีความเร็วแบบการโจมตีความเร็วแบบการป้องกันหรือว่าสนามการป้องกันในส่วนเนี้ยมันจะลดลงหายไปเลยจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก้ทางโซนิกระดับ UR อย่างแน่นอนเพราะว่าโซนิกระดับ UR ร่างใหม่ร่างนี้เนี่ยเขาจะมีไอเรื่องของสนามใน พี วี พี นะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับความเร็วเนาะเมื่ออยู่ในโหมด พี วี พี มันก็จะมีในเรื่องของการเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ passive ปลุกตื่นของเขาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการป้องกันหรือลดค่าความเสียหายไปอีกนะครับผมซึ่งในส่วนตรงเนี้ยโดนลดหายไปทันทีเลยก็คือแก้ทางตรงนี้อย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของการ buff เพิ่มความเร็วในตรงนี้ยังคงอยู่นะครับผมเพราะว่าการแก้ทางของเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกมันเกี่ยวกับสถานะอันใหม่เท่านั้นนั่นก็คือการกดขี่นั่นเองแต่ของเจ้าตัวเจนอระดับ UR บวกนะตรงนี้คือยังไม่โดนแก้ทางนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดสับของเขานะตรงนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วก็เจ้าตัวโบลอระดับ UR บวกตรงนี้ก็ยังไม่ได้โดนแก้ทางเหมือนกันนะเพราะว่าความสามารถมันแตกต่างกับไอ้เจ้าตัวโซนิกระดับ UR ร่างใหม่นั่นเองถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็เอาสองคำนี้ไปดูก็ได้นะครับผมเพราะว่ารายละเอียด skill หรือสถานะมันเหมือนกับเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะตรงนี้ก็จะมีการลบล้างสถานะต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการ stun ปกติหรือการ stun แบบพิเศษมันก็จะทำการลบ ล้างให้ก่อนจะทำการโจมตีนั่นเอง และส่วนสุดท้ายนี้ก็จะเป็นรายละเอียด skill พิเศษขั้นปลุกตื่นระดับ UR บวกนะครับหากเพื่อนๆร่วมทีมของเรามีพลังชีวิตสูงสุดดั้งเดิมนะครับผมต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกเพื่อนๆร่วมทีมของเราทั้งหมดในส่วนตรงนั้นจะได้รับพลังชีวิตแบบดั้งเดิมสูงสุดเพิ่มเติมยัดเข้าไปทันทีจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และแถมเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกตัวนี้ยังจะได้รับการลดความเสียหายจากการต้านทานมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกมีพลังชีวิตดั้งเดิมสูงสุดกว่าผู้ที่โจมตีมาการลดความเสียหายณตรงนี้ก็จะถูกเพิ่มเติมมากขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เท่า จากที่เราดูโดยรวมเจ้าตัวละครตัวนี้ได้ทั้ง damage ได้ทั้งความถึกและก็ได้ทั้งการ support รวมไปถึงในการช่วยเหลือเพื่อนๆภายในทีมของเราไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูเลือดหรือการ buff ต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะตรงนี้มันก็จะครบๆเลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะขาดในส่วนไหนบางส่วนไปนะครับก็คือมันเป็นสาย balance ที่ไม่ได้ไปสุดสักสายนั่นเอง อย่างเช่นเราอยากจะปั้นโจมตีให้มันหนักๆมันก็ไม่ได้ประโยชน์ของการเพิ่มเลือดถ้าเราอยากจะเน้นเพิ่มเลือดอย่างเดียวก็ไม่ได้ประโยชน์ของการโจมตีไปอีกเพราะฉะนั้นในเรื่องของอุปกรณ์นะตรงนี้เราได้ใช้ไอ้อุปกรณ์ที่มีความสามารถอื่นๆและใหม่ๆไปด้วยอย่างแน่นอนครับผมอย่างเช่นเจ้าตัวเลือดบวกพลังโจมตีนะตรงนี้หรือเราจะเล่นพลังโจมตีบวกเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับในส่วนนี้เจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกจัดเป็นอุปกรณ์เซตนั้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าหากเราอยากจะเล่นแบบจริงๆจังเน้นเป็น damage pure ไปเลยก็ได้หรือจะจับยัดให้มันเป็นสายเลือด pure ๆไปเลยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับแต่ทางที่ดีเราเล่นเป็นกึ่ง balance จะดีที่สุดเพราะการปั้นเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกนะตรงนี้มันอิงตามค่าเลือดดั้งเดิมของมันไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เพิ่มเลือดดั้งเดิมให้กับเพื่อนภายในทีมของเรานั่นเองและเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับความสามารถต่างๆของเจ้าตัวหน้ากากหวานระดับ UR บวกตัวนี้เพื่อนๆประทับใจอะไรในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะแต่ถ้าหากความสามารถในส่วนไหนผมพูดผิดผมแปลผิดไปอันนี้ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าตัวละครของเขามันเข้าตู้กาชานะตรงนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะจัดให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างแน่นอนและสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน